บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วมีสายของน้องบิ๊กมารออยู่บิ๊กอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ครับ เมื่อสักประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าของหลุดนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะไปคุยกับน้องบิ๊กดีกว่า สวัสดีครับบิ๊ก
สวัสดีครับ
พี่นัทนะครับ
ครับผม
บิ๊กเสียงดังฟังชัดเจนเลยนะฮะ
ครับ
บอกคุณผู้ฟังก่อนว่าบิ๊กเนี่ยเป็นรุ่นน้องผมนะครับ ตอนนี้บิ๊กอยู่ไหนเอ่ย
อ่ากำลังจะมุ่งหน้าไปกระบี่ครับผม
ไปกระบี่ทำอะไรอ่ะ
เอา body ญาติคนรู้จักไปส่งครับ
body หมายความว่าไปส่งศพ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
แล้วตอนนี้บิ๊กอยู่ตรงไหน
ข้างศพครับ
อยู่ข้างศพ
ใช่ครับ เงียบสุดแล้ว <laughs>
เฮ้ย แล้วกล้าโทรมาเล่าเหรอเนี่ย
โอ้ ก็พอได้อยู่พี่พอได้อยู่
เออ อ่า อ่าโอเค แต่ว่าบิ๊กไม่ได้เป็นคนขับ เป็นคนนั่งหลังมา
ไม่ ใช่ครับใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค นะฮะ บิ๊กมาเล่าเรื่องในวันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่บิ๊กไปเจอเจอมาเองเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์เมื่อสักประมาณสองปีที่ผ่านมา ตั้งชื่อเรื่องว่าของหลุดนะฮะ บิ๊กพร้อมไหมอะ
พร้อมครับพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ครับผมก็เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ
ครับ
ความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ละอ่าพื้นที่แล้วกันครับ ก็คือผมจะกลับบ้านบ้านแฟนนะครับ
อืม
บ้านบ้านนัดเนาะ
ครับ
ก็จะกลับบ้านปกติเราจะวิ่งถนนสายเมนหลักที่ว่าจะมุ่งหน้าไปตากไปอ่าทางท่าตะโกตากฟ้าอะไรทางนู้นนะครับ
อืม ครับ
เราก็จะมุ่งหน้าแต่อันเนี้ยอยู่ดีๆวันนั้นอ่ะอยากขับอ้อม เพื่อจะไปกินบรรยากาศริมป่าริมทางที่ว่ามันมีอ้อยมีต้นไม้เยอะๆพี่
อืม ครับ
แล้วพอดีจะเข้าถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
อา
เพราะว่าขึ้นปุ๊บมีรถขายรถที่เขาขายลูกชิ้นพ่วงข้างอ่ะพี่
ฮะ
ขี่มามองผมมองกระจกหลัง ผมก็จะซื้อไปฝากแม่ เพราะว่า เพราะรู้จักกับคนขาย พี่เชื่อไหมว่าเขาขับรถอ่ะแซงรถกระบะผมอ่ะในความเร็วที่ผมอ่ะขับอยู่หกสิบนะครับเขารถพ่วงข้างอ่ะ
อืม
ถ้าเขาบินได้เขาบินแล้ว
ครับ อืม
อ่าวิ่งผ่านเลยแบบพี่ลองนึกภาพมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างวิ่งแล้วผมก็ตะโกนนะจะรีบไปไหน
เออ
ผมจะซื้อลูกชิ้นไปฝากแม่ บอกวันนี้ไม่ขาย จะไปซื้อที่ไหนก็ไปเขาพูดกับผมอย่างเงี้ยอ่าพอสักพักหนึ่งผมก็เอ้ยมีอะไรหรือเปล่า
เออ เออเออ
แล้วพอผ่านเข้าไปในหมู่บ้าน ปกติหมู่บ้านเนี่ยตอนเย็นจะมีคนออกมานั่งกินข้าวกันมานั่งเล่นเดินคุยกัน
ครับ
วันนั้นอ่ะนึกว่าป่าช้าเลยครับ
อ้อ
ไม่มีแม้แต่คนมายืนคุยกันเงียบสงัดไปก่อนอ่าประมาณใกล้ๆจะหกโมงแล้วตอนที่ผมวิ่งผ่านผมก็ไม่คิดอะไร
ครับ อืม
ผมก็ขี่กลับบ้านไปแล้วก็เข้าไปในป่าทางทางเข้าบ้านนัดแฟนผมนะครับจะเป็นป่าเหมือนป่าอ้อย
ครับ อืม
ก็เลาะเลาะไปเราก็ไม่คิดอะไร มีผู้หญิงครับ ผมสั้นๆนะครับ ยืนก้มหน้าแล้วโบกมือ ช่วงนั้นมันเป็นเหมือนโพเพผมก็ไม่สนใจอะไรนะครับ
อืม ครับ
พี่เชื่อไหมพอสักพักหนึ่งโบกมือ ผมขับเลยเขาก็โดดมาเกาะมาทุบกระจกผมดังปึ้งปึ้ง
เหรอ?
แล้วเขาก็หายไปเลย
เฮ้ย
แล้วผมก็ไม่ใส่ใจผมก็บอกว่า
อ้อ
ผมก็พูดผมก็พูดในใจนะครับแน่จริงจัดใหม่ขออีกรอบ
โอ้โฮ
ด้วยความที่เราแบบ ชอบศึกษาเรื่องไสยศาสตร์อยู่แล้วผมก็กลับไปถึงบ้าน
อืม อือ ๆ
ไปหาแม่ก็ไปคุยกับแม่แม่บอกเฮ้ยขับมาได้ไงรู้ไม่รู้หรอว่าตอนเนี้ยมันมีปอบอยู่
มีปอบ
ใช่ครับ
เออ ๆ
ผมก็บอกผมไม่เชื่อหรอกยังไม่เคยเจอกับตัวไงครับปอบเนี่ย
ครับครับ
ผมก็บอกไม่สนใจผมก็บอกว่าก็คืนกลางคืนก็นอนไปแล้วก็ฝัน ผู้หญิงคนที่กระโดดเคาะกระจกรถผมอะ บอกขออนุญาตนะครับพูดคำหยาบนิดนึง
อ้อ
มึงจะมายุ่งทำไมกับกูมึงจะมายุ่งทำไมกับกูประมาณเนี้ย
ในฝันนะ
ผมก็ในฝันครับแล้วก็ผมก็เลย
เออ
อ่าด้วยความที่เป็นเด็กวัดด้วยเนาะเราก็หยิบหินขึ้นมาแล้วเราก็ใช้คาถาของพระครับขว้างไปหา
ครับ อืม อืม
ขว้างไปใส่เขาแล้วก็หายไปเลยแล้วก็มีลมพัดวู้ วู้มาประมาณสามสี่รอบผมก็ไม่สนใจผมก็เดินกลับเข้าบ้านไป
ครับ
เชื่อไหมพี่มีผมมานอนอยู่กลางบ้าน
อืม ครับ
ที่ผมนอนอ่ะจะเป็นหมอนเสื่อกลางบ้านโล่งๆนะครับของบ้านเก่าคนเก่าอ่ะแล้วผมก็มีเป็นมุ้งอ่ะมุ้งที่ว่ามุ้งครอบอะครับ
เออ ครับ
ครอบตัวผมอยู่ มีลุงมีตาแก่ๆมาเลิกมุ้งแล้วสะกิดผมตื่นตื่นมานอนอะไรตรงนี้
อืม อืม อืม
ผมก็นึกว่าเป็นอ่าคนในบ้านมาเรียกผมก็ไม่ใส่ใจตื่นมาเห็นหน้าแกนั่งยองๆแล้วชะโงกหน้าเข้ามาหน้าเราพี่
ครับ อุ๊ย อืม
ปุ้มผมก็เอ้ยใครเนี่ยผมก็ไม่ใส่ใจผมก็ไปเลยผมจะนอนอย่ามายุ่งกับผมผมก็นอนพอพอเช้ามาผมเดินไปดูอ้าว ถามแม่แม่นี่ลูกใครเขาบอกอ๋อลูกปู่นัดเสียไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
อืม โอ้โฮ คือคนคนเดียวกันเปล่า?
ผมก็ไม่ คนคนเดียวกันกับที่เลิกมุ้งนะผมอะครับ
ครับ ๆ
นั่นแหละคนคนเดียวกันเลย
อืม
พอคืนที่สองผมนอนอีกก็มาอีก
ครับ
อ่าแต่อันเนี้ยคือมาอยู่ปลายเท้าแล้วก็ยกผมยกมุ้งผมทิ้งเลย
อืม
อ่านัดเห็นพอตอนนี้ปุ๊บผมก็อ่าไปรุ่งเช้ามาประมาณสักตีห้าผมออกไปจะไปในไร่ไปดูในไร่อะครับ มีผู้หญิงผู้หญิงคนที่เจอตอนแรกที่มาทุบกระจกผมอะพี่
ครับ เออ ๆ ๆ ๆ
มายืนขวางหน้ารถผมรถมอไซค์
อืม
แล้วก็อยู่ดีๆนะพี่อันนี้แบบความเชื่อนะครับ
ครับ
กลายเป็นหมาดำตัวประมาณรถประมาณรถหกล้อพี่
โอ้โฮใหญ่มากเลย
แล้วก็วิ่ง ใช่ครับแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าใส่ผม
อืม ครับ
ผมก็ ด้วยความที่เอาอันนั้นในฝันแต่อันนี้มันเรื่องจริงอะพี่ผมก็ปิดมอไซค์ใส่เลยเอาว่าเป็นไงเป็นกัน
อืม ครับ
สักพักหนึ่ง พอเสียงดังปุ้งผมนึกว่าผมล้มไปแล้วไม่ครับ
ครับ
หมาตัวนั้นนะเป็นลูกแมวตัวดำๆแล้วหายเข้าไปเลยพี่
อืม นี่คือเราเห็นกับตาเนื้อเราเลยนะ
เห็นกับตาเลยครับอันนี้เพราะว่าแถวนั้นจะอยู่ติดเขาแล้วเขาชอบเอาพวก
เอ อ ๆ ครับ
ศาลพระภูมิเก่าเอาพวกของใช้เก่าๆพี่ไปทิ้งไว้ที่นั่น
อืม อืม
ผมก็เลยเอ๊ะทำไมมันมาจากไหนอะไรยังไงก็เลยสืบอ๋อตอนเนี้ยคนที่เป็นอ่ะพี่เป็นเด็กอ่าผมไม่เอ่ยชื่อนะครับแล้วไม่เอ่ยเขาอ่ะป่วยอยู่ตอนนี้ไปหาหมอเอ็กซเรย์ข้างในในข้างในตัวนะพี่ไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม ครับ
ไม่มีไส้ไม่มีอะไรเลยพี่จะ
เหรอ?
ป่วยอยู่ที่บ้านพอตกกลางคืนอ่ะจะชอบออกไปหาหาของสดกินหรือไม่ไปเดินเดินตามทางเจอเจอไก่เขาก็เหมือนแบบเหมือนในหนังอะพี่แต่อันเนี้ยคือแบบมันคือเรื่องจริงที่แบบถ้าในหมู่บ้านนั้นเขาเขาจะรู้เขาก็เลยถ้ามีเรื่องนี้มาก็ต้องมีเรื่องหวยมาถูกไหมพี่
อืม ครับ อื ม ครับ
เขาบนเลย
อ อ้าว ไปไหนแล้วอะ เออ โอ้โฮ กำลังลุ้นอยู่เลยครับ คือ เอ่อ ไปเจอ บิ๊กไปเจอมาแบบหฤโหดมาก ซึ่ง ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเห็นเยอะจังอะ คือบิ๊กเนี่ยด้วยความที่ผมรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ เขาทำมูลนิธิเหมือนกันนะครับ อยู่ป่อเต็กตึ๊งนะครับ แล้วก็น้องเป็นคน เป็นเหมือนกับคนถอนของให้กับคนที่โดนของเข้า ไม่ว่าเป็นของอิสลา อ่า ของอิสลาม ของ ของ ของเขมรนะ น้องบิ๊กเป็นคนแก้ออกนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่ในวงการมูลนิธิรู้จักน้องบิ๊ก แล้วก็ในย่านแถวๆนิมิตรใหม่แถวนั้นรู้จักน้องบิ๊กเป็นอย่างดีนะครับ นะครับ ก็หลายคนอาจจะ เฮ้ย ทำไมบิ๊กเห็นด้วยตาเนื้อบ่อยจังเลย เขาเป็นคนเห็นฮะ เขา เขาคุยกับผมนะ ผมเคยคุยกับเขาแล้ว เขาเห็น เขา เขาสามารถเห็นได้ แล้วก็สื่อสาร แล้วก็สามารถ เอ่อ ที่จะถอนของออกนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เห็นกับตานะฮะ แต่ว่ามีหลายคนเล่าให้ฟังเยอะแยะมากมาย บิ๊ก
ครับผม
สายหลุด โทษที โทษที
ครับครับ
นะอ่ะโอเค เมื่อกี้ยังไงต่อ
ก็คือที่ที่ที่อ่าว่าเรื่องหวยใช่ไหมพี่เขาก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นปอบจริงขอให้ถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านพี่เชื่อไหมวันนั้นหวยออกถูกทั้งหมู่บ้านเขาเอาเลือดเอาไก่ไปวางไว้มุมบ้านของคนที่เป็นนะครับ
อืม เออ
แล้วเขาไปแอบดูกันพี่เป็นผู้หญิงอะลิ้นยาวๆตวัดกินอะเกลี้ยงอะ
เฮ้ย เหรอ?
จริงพี่อันเนี้ยผมว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ
เออเออ ครับ
มันจริงเหรอผมก็เลยอ่ะผมก็เลยลองไปถามคนแถวๆนั้นนะพี่อันนี้คือถามเลยนะอยากรู้จริงๆเขาบอกว่าจริงแล้วน้องคนนั้นที่ตอนเนี้ยเขาก็ไปสืบว่าเป็นของพระองค์ไหนคือเขาเลี้ยงอะครับพี่
อืม อืม เลี้ยงปอบเนี่ยนะ
เขาเลี้ยง ใช่เขาเขาเรียกว่าอวิชชาพี่พวกเนี้ย
เออ ครับครับ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงพอดีว่ามันพระเขาคุมไม่ได้หรือว่าทำไม่อยู่แล้วอะแล้วก็หลุดมาแล้วพอดีว่าน้องคนเนี้ยดวงตกอยู่ซึ่งประสบอุบัติเหตุมา
อื มๆ ครับ อื
ก็เลยทำให้ปอบอะเข้าไปอยู่ในตัวน้องเขา
ม ๆ อืม ครับ
ครับก็เลยพอตอนนั้นพอนี้ปุ๊บเขาเจ้าของเขารู้เขาก็ตามมา
อะฮะ
ตามมาถอนนะพี่ถอนของเขาคืนแต่มากลางคืนนะครับ
ครับ ครับ แล้วออกไหม?
ออกออกพี่แล้วก็ออกไปปุ๊บเจ้าของคนที่มาถอนไปนะครับก็เสียเลย
ครับ อืม เหมือนของเข้าตัวเปล่า?
อ่าประมาณนั้นนะครับคือแบบผมก็แนะนำนะบอกว่าไปทำบุญเถอะบอกน้องเขาอะแล้วก็คนที่เจอครับไปทำบุญดีกว่า
อืม ๆ ครับ อืม นะครับ
ไปอย่าอย่าให้เขามาล่วงล้ำในสิ่งที่มันไม่สมควรเลยเพราะว่าที่มาคือเป็นวิญญาณของผีตายโหงพี่
ครับ อื้อฮือ
ที่มาครับที่เจอกันอะแบบเราก็แถวนั้นก็คือคนมันก็เป็นความเชื่อตั้งแต่เรื่องพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวแล้วแล้วอะครับแถวนั้นนะครับ
ครับ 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 นะฮะ เป็น <tsk> เอ่อ อย่างที่บิ๊กเล่ามา คือบิ๊กเจอแบบหฤโหดมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่มารู้ตอนหลังว่าเขาเป็นปอบถูกไหม แล้วก็คุณตาที่อยู่ที่บ้านแฟนเรานะ
ถูกพี่
ซึ่งเขาเสียชีวิตมาแล้วประมาณ
ใช่
ห้าสิบ กว่าปี เหมือนกับมาดูลูกมาดูหลานเปล่าว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย ใครมานอนที่บ้าน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยพอ พอเขามาถอนของเขาออกเสร็จแล้วเนี่ย พี่ พี่ขออนุญาตถามนิดหนึ่งนะ แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงครับ?
ครับผม ก็ปกติเลยพี่
ปกติเลยเหรอ?
ไปหาหมอเอ็กซเรย์เจอทุกอย่างมาเหมือนเดิมฟิล์มไม่ใส
จาก เหรอ?
ใช่พี่
จากตอนแรกที่เอกซเรย์ออกมาข้างในไม่มีเลย
ถูกต้องครับไม่มีอะไรเลยพี่
โอ้โฮ มันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ฟิล์ม
อันนี้ถามด้วยความไม่รู้นะ
ก็ อ่าครับก็ทีแรกผมก็เหมือนเหมือนเหมือนกับพี่นัทนะครับว่าเอ้ยไม่ไม่เชื่อแต่ด้วยชาวบ้านนะครับความที่เขาเป็นอยู่กันอ่ะเขาบอกว่าใช่ใช่เพราะว่าบ้านหลังที่เป็นกับที่ผมอยู่อ่ะห่างกันแค่ประมาณสักหนึ่งกิโลเอง
อืม อ้อ ๆ
แล้วแบบมันเป็นกลุ่มหมู่บ้านเนาะแล้วคือ
เออ ครับ
ล้อมด้วยป่าอ้อยอ่ะพี่
เฮ้ยบิ๊ก
แถวนั้นอ่ะ
บิ๊ก มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมา
ครับ
จากคุณ ห้าสามศูนย์สี่ บิ๊ก บอกว่าเรื่องคุณบิ๊กเนี่ยเชื่อค่ะ
ครับ
เรื่องนี้เคยได้ยิน ที่เล่าพอจะรู้เลยค่ะว่าที่ไหน เพราะเป็นคนนครสวรรค์เหมือนกันจากคุณพราว
อ่า ครับผม
โอ้
ตอนนี้ผมเจอกับตัวแล้วก็ผมก็เป็นคนเหมือนทำนองแบบไปจุไปแย่ๆเขาอะด้วยความที่เราแบบศึกษาพวกนี้อยู่แล้วอะ
อืมๆ ครับ
ก็อยากอยากลองของพูดง่ายอยากลองของ
อื
กับอ่าพอเราลองปุ๊บเราก็รู้ว่าของพวกเนี้ยมันกลัวอะไรมันต้องทำยังไงไงพี่
ม เอ่อ เมื่อกี้พี่เกริ่นให้กับแฟนรายการได้ฟังแล้วนะครับ บิ๊กก็ได้ฟังเรื่องของ เอ่อ พี่บอยด้วย แล้วก็ฟังเรื่องของน้องเอ็มด้วยนะฮะ
ครับ
คือถ้าคุณผู้ฟังจำได้ที่เอ็มมันมาเล่าเนี่ยนะฮะว่าที่บ้านเนี่ยคุณตาเนี่ยเหมือนกับแปลกๆ มีอาการแปลกๆไปนะฮะ บิ๊กคือคนที่ขับรถไปส่งเตียงให้ที่บ้านที่จังหวัดนครสวรรค์
ถูกครับ
แล้วก็บิ๊กก็บอกว่าเขาเห็นนะฮะ เห็น เห็นเหมือนมีวิญญาณเข้ามาถูกป่ะ
ถูกพี่ถูก
เออ พี่ พี่ถามบิ๊กนิดนึงสิ ใน ในการที่บิ๊กเห็นนี่คือบิ๊กเห็นด้วยตาเนื้อหรือว่าไงครับ
ก็มองไปแล้วก็แบบเหมือนเราแบบกำลังจะก้าวเข้าบ้านเงี้ยพี่มันมีดวงวิญญาณมาอย่าอย่าเพิ่งเข้า
อืม
อย่างนี้เลย
พูดอย่างงี้ให้เราได้ยินเลยเหรอครับ
คือเหมือนแบบหลายๆคนนะครับด้วยความที่ว่าเราเราเราผมเป็นคนมีเซนส์คนหนึ่งคือแบบเห็นแบบหลายๆอย่างครับพี่เขามายืนมาแบบมันเยอะมากกับสิ่งที่อ่าผมไม่รู้ว่าอดีตคุณตาไปทำอะไรมานะครับ
อา ครับ อืม อืมนี่คือเรื่องของเอ็มถูกเปล่า
แต่มันเลย ใช่อ่าของคุณตาเอ็มอะครับ
อ้อๆๆนะฮะโอเคโอ้โฮฟังเรื่องบิ๊กก็ตื่นเต้นไปด้วยกันแล้วก็มีคุณผู้ฟังที่คุณท่านแสนดีบอกว่าคุณบิ๊กระวังข้างๆลุกมาฟังด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อเมื่อกี้เพิ่งมาครับที่ตัดสายผมไปครับ
คือ ฮะคือ
คืออยู่ดีๆไฟกรอบไฟที่อยู่บนรถนะครับมันหลุดลงมาแล้วก็โดนสายแบตดับไปเลย
อา เหรอ
ใช่ครับผม
แล้วบิ๊กบอกเพิ่งมานี่คือ
เพิ่ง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 ดับที่ตอนที่ว่าสายหลุดไปอะครับ
คือวิญญาณที่อยู่ในรถเขามาทำเหรอครับ
ใช่ครับเขามาสะกิดเพราะว่าเขาตอนตอนที่เชิญมาผมบอกแล้วว่าเขาไปอยู่กับญาติเขาที่นู่นแต่เผอิญว่าเรามาเล่าเรื่องแบบนี้เนาะพี่เนาะเขาก็เลยแบบเข้ามานิดนึง
เฮ้ยบิ๊กอันนี้บิ๊กไม่ได้บิ้วพี่นะ
ไม่บิ้วครับไม่บิ้วถามคนในรถได้เลยครับล่วงจริงครับ ผมอยู่กันสี่คนในรถครับ
เหรอ เฮ้ยนั่นแสดงว่าเขาก็นั่งมาอยู่บนรถด้วย
ก็ถ้าเป็นความเชื่อก็คือการเชิญดวงวิญญาณมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าดวงวิญญาณก็ติดมากับรถแล้วพอดีว่าผมบอกว่าถ้าไปหาญาติก่อนที่อยากจะไปเพราะว่าก่อนตายเขาสั่งเสียผมผมไม่ได้อยู่มาก่อนตายนะครับแต่ผมบอกญาติว่าเขาสั่งเสียไว้ใช่ไหมว่าอยากไปเจอญาติพี่น้องก่อน
อืม ครับ
เขาบอกว่าใช่งั้นผมบอกว่าไปเลยครับไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนผม
อ๋อแสดงว่าเขาล่วงหน้าไปแล้ว
เขาล่วงหน้าไปแล้วแต่เมื่อกี้นี้คือเหมือนแบบ มันมีสิ่งที่แบบกระตุ้นเป็นพูดพูดถึงเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรพวกนี้ครับแล้วพวกนี้เป็นสิ่งละเอียดอ่อนที่แบบ
อืม อ้อๆ
สัมผัสกันได้ก็เลยแบบมาแล้วก็ดึงปลั๊กผมเลยสายแบตผมหลุดเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงพี่แล้วก็ไอ้ไฟไฟที่ว่าเป็นกรอบที่คุมไฟข้างบนหลังคาหลุดลงมาใส่ธูปอะครับ
เออ บิ๊ก บิ๊กตอนนี้บิ๊กนั่งอยู่กับศพสองอะเรียกว่าไงอะ
สองต่อสองดีกว่าพี่
หนึ่งคนกับอีกหนึ่งร่างสองต่อสองเลย
ใช่ครับ
ไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัวนะพี่ผมว่า อันนี้ความเชื่อความเชื่อส่วนตัวนะครับ
อา
ผมว่าเขาก็เหมือนคนนอนหลับอะครับ
เหรอครับโอ้โฮแต่จิตใจสุดยอดเลยอะนะครับบิ๊กลอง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 มองไปรอบๆรถดูดิว่าเขายังนั่งอยู่เปล่าหรือว่าเขาไปไปหาญาติแล้ว
ใช่ครับ อ่าเขานั่งอยู่กับหลานชายเขาซึ่งคนนี้เขารักกันมาก
แล้วหลานชายเขาอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ
อ้าว นั่นแสดงว่าวิญญาณของพี่
เขาก็อยู่
อยู่เหรอครับ
อยู่ครับอยู่
โอ้เอาๆโอเคพาพาพี่เขาไปส่งก่อนแล้วกันนะ นะฮะเออๆๆๆโอเคขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วกันนะบิ๊กนะ
<laughs> ครับผมครับ ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากรุงเทพไงเดี๋ยวเดี๋ยวนัดเจอกัน
ครับผมได้ครับผมยินดีพี่
นะฮะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากบิ๊กนะฮะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ